ก็คันนี้จะเป็นรถ ที่พี่ต่ายบอกเป็นรถของน้องปุ้ยแต่ว่าเป็น FC พี่ต่ายแต่ไอ้มือจับตัวเนี้ย เห็นไหมมันมีสีดำด้วย ปุ้ยมีอะไรพี่ต่ายช่วยไหม
ค่ะ
มีอะไรพี่ต่ายช่วยไหม
อ๋อ <laughs> แล้วใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อันนี้รอส่งลูกค้าอย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวพี่ต่ายรอช่วยส่ง ทำไมสวยขึ้นจังไปทำอะไรมา
จริงไหม
จริง
<laughs> พี่ต่ายไปไหนวันเนี้ย
วันนี้พี่ต่ายมาประชุมจะปุ้ยจ๋า อย่าให้รู้นะว่ามีแฟน <laughs> อันนี้ลูกค้าจอดกี่โมง
ลูกค้าขยับว่าเลิกแล้วค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอออกอย่างเดียว
รอออกอย่างเดียว เราไปยืนรอลูกค้าในร่มไหม
เย็นดีนะตอนเนี้ย
มันจะดำไงพี่ต่ายจะดำ ปุ้ยกินข้าวกินน้ำบ้างไหมเนี่ยรู้สึกว่า
เย็นเลยค่ะ
ลมพัดมามันจะปลิวไหมเนี่ย
หนูน้ำหนักขึ้นนะเนี่ย
ขึ้นเนี่ย
อ่ะ
เอ๊ะ น้ำหนักปุ้ยน้ำหนักเท่าไหร่ตอนเนี้ย
51
โอ้ยสัก70กำลังดี
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ เห็นสิวหน้าถ่ายใกล้อะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเราโชว์แบบนั้น
<laughs> เอาต้องโชว์เหรอ
เดี๋ยวโอ้มะนาวมะนาวมะนาวอันนี้ นี่ อันนี้มะนาวนี่เข้ามาทำไมครับ
แก้เคล็ดครับ
แกเก็ต
ไม่ให้เหยียบพวก แบบของคาวอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อก็คือ อะไรที่ไม่ดีก็เอาเนี่ยมาแก้เคล็ด
ครับ
เพราะแต่ละคนนี่เขาจะนั่นไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่า เหมือน เคยมีคนบอกแล้วอะแต่ลืม แต่หลักๆแล้วไล่ของไม่ดี เพราะฉะนั้นปุ้ยหลบมา
<laughs>
เดี๋ยวไปตายรอส่งลูกค้า
ครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวพี่ต่ายรอส่งเดี๋ยวพี่ต่ายรอส่งรวยๆเฮงๆนะครับ
พี่ครับติดตามตลอดครับ
โอ้ครับขอบคุณมากๆเลย แล้วลูกค้ารายนั้นมาจองแล้วใช่ไหม
จองแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยว
น่าจะเป็นปีหน้า
ได้ถ้ามีลูกค้ามาเดี๋ยวพี่ต่ายจะส่งให้ปุ้ยพี่ต่ายจะไม่ข้ามเขต
รอรถ จริงไหม เออเขาคุยง่าย
ใช่ไหม
เหมือนเขาอยากได้แบบตามของพี่ต่ายอะที่พี่ต่ายลงรีวิวอะอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ยอะไรคุยจบข้างใน
นั่นแหละ ก็เรียบร้อยคุยกับลูกค้าเรียบร้อยดีมากดีมาก
เรียบร้อย
ช่วยกันทำมาหากิน
ก่อนนั่งสบายไหม
ตามใจ
สบายได้เลย
เต้
ตื่นเต้น
เดี๋ยวพี่ต่ายขอถ่ายรูปลูกค้าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายขอถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวพี่ต่ายส่งให้น้องปุ้ย โอเคเดี๋ยวมองกล้องหน่อยนะครับมองกล้องครับ1 2ครับ โอเคครับ1 2ครับกดไลค์ครับโอเคครับ ครับขอบคุณครับ ปุ้ยจับปิดประตูให้ลูกค้าหน่อยจ้ะ
ไปได้เองนะ
ไปแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
ไปละค่ะขอบคุณค่ะ
คันนี้ก็จะเป็นรถของน้องปุ้ยนะครับที่จะปล่อยในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series แต่ว่าพี่ต่ายไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ธรรมดานะถ้าเกียร์อัตโนมัติ 984,000 บาทถ้าเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 949,000 บาทอันนี้เห็นเมื่อกี้น้องปุ้ยพาเขามาถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ต่ายจะพาไปดูอะไรคือเห็นรถสำนักงานใหญ่เนี่ยมันมาเยอะมาก <laughs> ทำไมของเรามันไม่ค่อยมาเดี๋ยวไปเดินดูซิมีรุ่นไหนกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัว LDA นะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าออโต้หรือธรรมดาตัวนี้ราคา 820,000 830,000 บาท830,000 บาท แล้วก็ตัวนู้นก็จะเป็นเจ้าตัว Spark สีบรอนซ์ อันนี้จะเป็นตัว LDA นะครับ มาละ ยินดีด้วยนะครับ อุ้ย FC ด้วย อุ้ยขอบคุณมากๆเลยครับออกรถถูกคนละน้องปุ้ยดูแลดีมากเลยจริงๆยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยรถสวยมากเลยรถสวยมากเลย ครับ อันนี้ก็ของน้องปุ้ยจะปล่อยวันนี้นะครับที่พี่ต่ายบอก อันนี้จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมออกโอ้ครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับ ขายดิบขายดีนะ <laughs> เมื่อกี้ก็เป็น FC พี่ต่ายนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าคันนี้นะมันก็จะเป็นตัว X Series เหมือนกันก็เหมือนที่น้องปุ้ยปล่อยเมื่อกี้นั่นแหละแล้วพี่ต่ายจะเดินดูมันจะมีตัวไหนเนาะ มันมีตัวไหนที่มันเด่นๆไหมที่เรายังไม่เคยดูอะไอ้ Spark ตัวนี้เราก็เคยถ่ายไปแล้วเนาะ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น Speed มันมีตัวไหนบ้างที่เรา ไอ้ตัวนี้เราก็เคยถ่ายไปแล้วเนาะตัว Z อ๋อถ้าเป็นสีส้มตัวนี้จะเป็นตัว LDA นะครับสีส้มตัวนี้มันจะอยู่ที่ 735,000 บาท LDA นี่โอ้โห อันนี้เราเคยถ่ายหรือยัง ตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว V-Cross นะครับ V-Cross ที่เป็นตัวแคปอะ แล้วก็มันจะมีเฉพาะเกรด Z อย่างเดียวนะ นี่ไอ้เด่นเลยคันนี้เด่นเลยคันนี้นะมันจะเป็นเจ้าตัวที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเมื่อกี้เป็นเจ้าตัว Cab 4 3.0 V-Cross เกรด M ราคา 1,172,000 บาท ว่าถ้าเป็นรถใหม่มันก็น่าถ่ายนะแต่มันออกยากเลยดูว่า ต้องไปหากุญแจอีก นี่ คุณบัชรินมาแล้ว X Series สีดำเฮ้ยทำไม X Series สีดำพี่ต่ายเคยถ่ายอย่างนี้แต่เป็นตัวแคปยังไม่เคยถ่ายเนาะคันนี้มันจะอยู่800,000เท่าไหร่นะ845,000 บาท ไอ้843,000 บาทเพราะว่าถ้าเป็น ตัวสีขาวมุกมันจะอยู่850,000 บาท สีดำพี่ต่ายยังไม่เคยถ่าย ตอกแตกตอกแตกตอกแตก บางทีมาถึงนะถ้าจะเป็น FC กันก็ทักกันเด้อบางทีเราก็ไม่รู้จักว่าเขารู้จักเราไหมเราก็ไม่กล้าไปทัก <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวสปาร์กนะ เอ้ยทำไมรถสำนักงานใหญ่มันเยอะจังวะ ไม่น่าเราถึงไม่ค่อยได้รถไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว LDA เอ้ยมิว เจ้าตัวมิวตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว มิว X ตัวนี้มันจะเป็นเกรด Active นะ ราคา 853,000 บาท เอ้ยไม่ใช่840,000บวก800,000 1,400,000 1,434,000มันก็จะเป็น1,453,000 บาทเพราะราคามันปรับขึ้นมา 2,000 เอ้ย 20,000 ครูบรรดาแก๊งครูฝึกเริ่มมาแล้ว LDA ตัว LDA ตัว4ประตูเนี่ยบางคนยังไม่รู้นะว่าไอ้ตัวเตี้ยเนี่ยมันมีเกียร์ออโต้มาให้เลือกแล้วนะ กูตัวเกียร์ธรรมดามันอยู่ 784,000 อ่ะถ้าออโต้มันก็จะบวกเพิ่มสัก 30,000 ไหม ไปดูข้างหลังมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัว LDA แหละสีเทาแลมโบ837,000มันเป็นออโต้ไหม เป็นเกียร์ธรรมดา 837,000นะถูกละ รถเยอะมากๆ เดี๋ยวหามุมถ่ายวิดีโอก่อน เอาลูกค้า ไปเดี๋ยวพี่ต่ายไป ประชุมกับเขาก่อน